ไม่เสียฤกษ์ฟรี เนย วรัฐฐาจำลองงานแต่งเซอร์ไพรส์ฤทธิ์ กาไชย พร้อมใบสมรส เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้แพลนงานแต่งของนักร้องสาว อย่างเนย วรัฐฐา กับแฟนหนุ่มฤทธิ์ กาไชยครับที่ตั้งใจจะจัดงานแต่งงานที่ออสเตรเลีย วันที่ 10 พฤษภาคมต้องเลื่อนออกไป แต่สาวเนยนะครับก็เลยถือฤกษ์งามยามดีนี้จัดจำลองงานแต่ง พร้อมทั้งสวมชุดเจ้าสาว และทำใบสมรสเป็นคำสาบานและข้อตกลงที่เขียนเอง เอามาเซอร์ไพรส์กับเจ้าบ่าว โดยโมเมนต์นี้ครับน่ารักถูกถ่ายทอดลง IG Story ของพิกเลตชลดา และทำให้เห็นว่างานนี้หนุ่มฤทธิ์นั้นครับถึงกับน้ำตาคลอกันเลยทีเดียว และทั้งนี้ครับทั้งคู่ก็ยังได้โชว์แหวนแต่งงานอีกด้วย นอกจากนี้สาวเนยนั้นก็ยังได้โพสต์ภาพลง IG Story พร้อมกับระบุข้อความครับว่า วันเกือบจะได้แต่งงานของเรา แต่งงานเล่นๆไปก่อนเนาะ ไหนๆก็อุตส่าห์หาวันมา เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันอีกเป็นเดือนรีบจับ @ฤทธิ์ กาไชย แต่งงานก่อนเลย 555 ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนกันด้วยนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ